นี่เพื่อนๆคะ นี่คือชุดนะคะ ชุดผักปลอดสารนะคะ สามพัน เยนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ค่ะแม่แหม่มดูเอาอะไรมาอวดค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ นี่คือชุดนะคะ ชุดผักปลอดสารนะคะ สามพัน เยนค่ะ วันนี้แม่แหม่มจะส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ชิซึโอกะค่ะ เป็นไงคะ โอ้มีผักหลากหลายชนิดมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมะระต่างๆนะคะกะเพราหัวละพาแล้วก็โอ้โหตามรูปเลยค่ะ มีผักปังด้วย สามพัน เยนเองขายถูกเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาที่เราจะส่งผัก ในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ แม่แหม่มจะต้องส่งแบบแช่เย็นนะคะ เพราะแล้วการส่งผักแบบแช่เย็นเนี่ย ถ้าเราไม่แช่เย็นที่บ้านไปก่อนเนี่ย เอาแบบอย่างเงี้ย ไปส่งให้เขาเลยเขาไม่รับนะคะ เราต้องแช่ผักเนี่ย ให้เย็นก่อนนะคะ และเราอ่ะต้องแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็ถึงนำไปส่งนะคะ ถ้าผักไม่เย็นก็ส่งไม่ได้นะ แล้วก็ เวลาที่แม่แหม่มจะแพ็คก็จะใช้อันนี้ค่ะ กระดาษซับมัน ถุงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เทปนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะแพ็คให้ดูนะคะ ผักของแม่แหม่มนะคะ จะได้ไปถึงแบบสดๆใหม่ๆ พวกกะเพราโหระพาที่เป็นผักใบเนี่ย แม่แหม่มจะ เอ่อ แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ให้เขาดูดน้ำนะคะ ให้เต็มที่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แต่ว่าแม่แหม่มไปเก็บมา เก็บมาเพิ่ม ถ้าทำแบบนี้ผักก็จะได้ดูดน้ำค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูดีไหมแบบให้เยอะไหม ปลอดสารเนี่ย ขายผักไม่เคย ไม่เคยชั่ง ไม่เคยชั่งเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะใส่กล่องประมาณไซส์แปดสิบ ไซส์แปดสิบเซนนะคะ เต็มกล่อง เออถ้าถ้ามีผักอะไรก็จะใส่ให้ไป นี่ค่ะ แม่แหม่มก็จะห่อแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เขาก็จะได้ดูดได้ แล้วก็เดี๋ยว แม่แหม่มเอาหนังยางก่อน นี่ค่ะ รัดหนังยางนิดนึง จะได้ไม่หลุด แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้ อันนี้น่าจะเล็กไป
ไม่
นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นถุงสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใส่แล้วเนี่ยจะทำให้สามารถเก็บผักได้นานนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะ ว่าอันนี้น่าจะเล็กไปอ่ะ <laughs> ผักเรามันแบบว่ามันเยอะอ่ะ อันนั้นไม่ใส่มะเขือก็ได้เวลาที่มีออเดอร์เข้ามาค่ะ แม่แหม่มก็จะรับแค่แบบว่าหนึ่งชุด หรือสองชุดแค่นี้ค่ะ ไม่ไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าผักอะค่ะปลูกเนี่ยไม่ได้ปลูกจำนวนเยอะนะคะ อาจจะปลูกชนิดละหนึ่งสองต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ได้ปลูกเยอะ เน้นปลูกทานเองนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้หนึ่งแพ็คนะคะ เวลาแพ็คเนี่ยก็จะเอาลมออกด้วยค่ะ เดี๋ยวแพ็คกะเพราให้ดู นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ กะเพรานี่ก็มีทั้งสีเอ่อสีเขียวแล้วก็สีม่วง สีสีแดงๆอะค่ะ หอมๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆพักแพ็คไปแบบนี้ ก็แม่แหม่มก็จะทำให้แบบเรียบร้อยเลยนะคะ โอเคนี่ค่ะ จุ่มน้ำ ส่งผักในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นเขตเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นเขตเดียวกัน หมายถึงภูมิภาคเดียวกันนะคะ ไปวันหนึ่งก็ถึง เนี่ยค่ะ เอาลมออก เอาลมออก เพราะว่าการ การส่งแบบแช่ แช่เย็นเนี่ยค่ะ ขนาดกล่องอ่ะสำคัญนะ กล่องยิ่งใหญ่ยิ่งแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ แม่แหม่มก็จะทำแบบนี้ เวลาเราใส่ไปในกล่องจะได้ใส่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้ากล่องไม่ใหญ่อ่ะ เพื่อนจะได้แบบว่า เสียค่าส่งน้อยค่ะ เพราะว่าค่าผักแม่แหม่มคิด สามพัน เยนนะคะ เป็นเงินไทยประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาท ก็จะให้โอนเข้าบัญชีส่วนค่าส่งเนี่ย จะให้เก็บปลายทางค่ะเพื่อนๆ โอ้ยยังไม่ได้อวดดูดิ ดูค่ะเพื่อนๆ แกงจืดวุ้นเส้นนะ ยัดไส้เนาะ มะระยัดไส้ เออ อันนี้ก็เป็นถุงของมะระ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะระญี่ปุ่นค่ะ ลูกยาวๆ เพื่อนๆก็จะถามว่า เอ๊ะ ทำไมผักแม่แหม่มงามจัง แล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ แม่แหม่มอ่ะจะทำ จะทำปุ๋ยหมักนะคะ รองไว้ใต้ดินนะคะ ปุ๋ยจากเศษไม้ใบหญ้าที่อยู่ในสวนนั่นแหละ รองไว้ใต้ดิน แล้วก็ ใช้ปุ๋ยขี้วัวด้วย ปุ๋ยขี้ไก่ด้วยค่ะ มันจะสลับกันใช้อะค่ะ สลับกันใส่ แล้วส่วนยาฆ่าแมลงเนี่ยก็จะใช้สูตรปลอดสารค่ะ เป็นพวกพริกกระเทียมน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สลับกันใช้ จะไม่ใช้ยาเคมีค่ะ ถุงนี้ใส่มะเขือนะคะ ก็ มีมะเขือเปราะแล้วก็มีมะเขือตอแหลด้วยค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้ อันนี้แม่แหม่มปลูก ปลูกแค่ไม่กี่ต้นเอง มะเขือเปราะสาม สามต้นมั้ง มะเขือตอแหลต้นเดียวเนี่ยค่ะ ยังแบบ มีให้แบบเก็บขาย นี่ค่ะ แค่มะเขือนี่ก็เยอะแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าชุดชุดสุดคุ้มค่ะ คุ้มมาก พริกหยวก นี่ค่ะเพื่อนๆพริกหยวก เอาไปผัดใส่หมูสามชั้นก็อร่อย มีพริกอ่อนปนไปหน่อยนึง คือพริกก็จะใส่กับพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> มะเขือเทศ เดี๋ยวพี่เขาต้องตกใจแน่เลย <laughs> ทำไมเยอะจัง มีพี่บางคนนะคะที่อยู่ไทยที่อยู่ไทยเนาะแล้วก็ สั่งให้ลูกที่มาเรียนที่นี่ก็มีค่ะ มาเรียนมาเรียนที่ญี่ปุ่น เขาสั่งให้ลูกเขาก็มี แล้วก็ ขอจ่ายเป็นเงินไทยอะไรเงี้ย โอเค เนี่ยค่ะห่อแบบนี้ ให้เขาดูดน้ำ ขึ้นไป ผักของแม่แหม่มเนี่ย ถ้าสมมติว่า สั่งไปแล้วมันเกิดเสียหายเกิดแบบโอ๊ย มีดำมีอะไรบอกได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเสียหายเนี่ย เดี๋ยวถ้าสั่งในรอบต่อไปเนี่ยแม่แหม่มก็จะใส่เพิ่มชดเชยไปให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำนะ นี่ค่ะ แต่แม่แหม่มทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ จริงๆขายของก็ขายมาตั้งแต่ตอน ตอนอยู่บ้านเก่าแล้ว อันนี้โหระพาค่ะเพื่อนๆค่ะ โหระพาไว้ไปผัดหอยลาย ผัดหอยลาย มียอดมะระด้วยนะเพื่อนๆ เผื่อเอาไปใส่แกงอ่อม โอ้โห ไม่ต้องปลูกนะคะ แล้วได้กินผักปลอดสารแบบในราคานี้คือสุดยอดมาก แต่มะระปีนี้ดกจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มะระนี่คือแบบ โห กินแทบไม่ทัน ยิ่ง ยิ่งมะระ มะระจีนนี่ก็โห เยอะ ในสวนยังมีอีกเพียบค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่แหม่มก็จะทำมะระ เอ มะระยัดไส้กินอีกแล้วค่ะ ชอบ อันนี้เป็นมะเขือยาวของญี่ปุ่นนะคะ จะมีสองสีเนี่ยแหละ สีม่วงกับสีขาวค่ะ เอาไปผัดกับใบโหระพาได้ เดี๋ยวใส่แตงเข้าไปด้วยเลยดีกว่า ยังใส่ได้อยู่ นี่ค่ะมีแตงกวา แล้วตอนนี้แตงโมในสวนก็โอ้โห กำลังจะเก็บได้แล้ว ตอนนี้แตงโมนะคะ ก็กินทุกวันเลย มีแตงโมกินทุกวัน แล้วนี่ค่ะ ผักปังแม่แหม่มชอบมากเลยเพื่อนๆ มีทั้งยอดแล้วก็มีทั้งดอกด้วย อันนี้ใส่ แม่แหม่มชอบใส่แกงส้มค่ะเพื่อนๆ อร่อย ติดใจเลยอะ อร่อย มีทั้งดอก มีทั้งยอดอ่อน มันจะเป็นผักที่ช่วยเคลือบกระเพาะด้วยนะ เพราะว่าเขาว่าเหมือนจะมีลื่นๆ กินดีนะคะ สำหรับคนที่อยากบำรุงกระเพาะอะ กระเพาะอาหารนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ใส่แกงเลียง แกงส้มได้หมด เนี่ยเราปลูกไว้แล้วแม่แหม่มก็ปล่อยเมล็ดแก่ค่ะ คอยดูนะ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะขึ้นเองเยอะเลย แล้วตอนนี้นะคะ ถั่วพูอ่ะ ถั่วพูกำลังจะติดแล้วค่ะ ถั่วพูเนี่ยนะ เขาก็จะติดช้าหน่อย แต่เราก็จะเก็บได้ไปจนถึงหน้าหนาวเลย เกือบเกือบหนาวอ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดมะระ ยอดมะระนี่ก็ต้มกินกับน้ำพริก ใส่แกงอ่อมสบายเลย แค่นึกถึงตอนที่แบบว่า พี่เขาได้รับผักเขาคงดีใจแล้ว <laughs> ได้กินผักบ้านเรา ที่แม่แหม่มใส่เสื้อหมูเด้งนะ อุ้ยหมูเด้งน่ารัก นี่เพื่อนๆดูนะนี่ แพ็คแล้วก็จะได้แบบนี้ เยอะมาก บอกได้เลย โอ้ลืมอันนี้อีก นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะ ขออนุญาตเอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ พอเย็นแล้วเดี๋ยวแม่แหม่มค่อยเอาไปใส่กล่องแล้วไปส่งไปรษณีย์นะคะ อีกทีนึงนะคะ ส่งของแมวดำค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เมาท์มอยแพ็คผักเป็นเพื่อนกันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ